สวัสดีค่ะ ครัวบ้านเรานะคะ by แม่แพทค่ะ วันนี้จอผักกาดนะคะ ไปเก็บผักกาดกันค่ะ นี่ผักกาดที่เราปลูกไว้ที่สวนเลยนะคะ ปลูกเองนะคะ แล้วก็ใช้ดอกผักกาดนะคะ เวลาแกงมันจะอร่อยมากนะคะ ที่มันเป็นดอกสีเหลืองๆเนี่ยนะคะ ต้นมันอวบๆน่ากินมากเลยเพื่อนๆดูดิ มันเยอะมากเลย ที่สวนเราก็ปลูกขายอยู่นะคะผักกาดเรา น่ากินมากเลย ตัดกันไปเลย พอตัดผักกาดเดี๋ยวเราก็กลับไป เด็ดผักกาดแล้วก็เอาผักกาดไปล้างนะคะ เพื่อนๆ ล้างหลายๆน้ำหน่อยนะคะ ล้างจนกว่ามันจะสะอาดเลยนะเพื่อนๆนะ พอล้างผักกาดเสร็จแล้วก็ไปตามเครื่องกันค่ะ หอมแดงแล้วก็กะปิช้อนหนึ่งนะคะ ก็ โขลกให้มันพอ บกๆนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ แล้วแม่แพทก็ต้ม หมูกับกระดูก หมูสามชั้นกับกระดูกไว้แล้วนะคะ พอมันเปื่อยเราก็ใส่เครื่องที่เราตำไว้เลยนะ ก็ต้มไปสักพักเราก็ใส่ผักที่เราเด็ดไว้เลยนะ
แม่เก่งไหม
พอใส่ไปแล้วเราก็ไม่ต้องคนนะคะ
แม่ แม่กำลังให้หน่อย ยังไม่พอ
แล้วเราก็ปิดฝาทิ้งไว้ 30 นาทีนะคะ รอให้ผักมัน พอมันเปื่อยนะคะ แล้วเราก็มาปรุงรสนะคะ ใส่รสดีแล้วก็ผงชูรสนะคะ เกลืออะไรเราอย่าเพิ่งใส่นะคะ ชิมรสดูก่อนนะคะ เพราะเรา ต้องใส่ปลาร้ากับ กะปิไปแล้วนะคะ นี่ก็ใส่ปลาร้าที่มันเป็นตอนนะคะ ก็มาละลายกับกระชอนแล้วก็ใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็เติมน้ำปลาร้าเป็นขวดอีกนะคะ เพื่อความอร่อยนะคะ เติมลงไปแล้วก็คนให้มันเข้ากันนะคะ พอต้มไปเปื่อยไปสักพักก็ใส่ น้ำมะขามเปียกนะคะ เท่านี้แกงเราก็อร่อยแล้วนะคะ ทำเองได้อร่อยด้วยนะคะ จอผักกาด แบบคนเหนือเลยนะคะ แล้วก็ชิมรสดูนะคะว่ามันขาดอะไร ถ้ามันขาดเปรี้ยวเราก็เพิ่มมะนาวไปอีกนะคะ เพิ่มมะนาวไปอีกสักลูกหนึ่งนะคะ ถ้าใครชอบกินเปรี้ยวมากก็ใส่ได้อีกนะคะเพื่อนๆ
พอแล้ว
แล้วเราก็คนให้เข้ากันนะคะ พอเติมมะนาวอะไรเสร็จก็ตั้งสักพักก็ลงได้แล้วนะคะ เราก็ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟเลยนะ แล้วก็มาชิมดูกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครัวบ้านเรา by แม่แพทด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจได้ทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ